Tesla เปิดตัวรถ Model 3 รุ่น Minorchange นะ มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถวิ่งได้ไกลกว่าเดิมนะผม และตอนนี้นะ เขาได้ปิดจองรุ่น Model 3 รุ่นปัจจุบันไปแล้วนะผมรอที่จะขายรุ่น Minorchange ใหม่ในเร็วนี้ หลังจากที่มีภาพหลุดของ Tesla Model 3 โฉมใหม่ออกมานะครับผมกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Project Highland เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะผมในที่สุด Tesla ก็ประกาศเปิดตัว Model 3 โฉมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่ง Tesla Model 3 โฉมใหม่นี้จะมีการปรับดีไซน์แบบ Minor Change นะ ดูมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะ แล้วก็จากลวดลายเส้นสายที่มีความคมชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะ โดยกันชนด้านหน้าจะมีการตัดช่องระบายอากาศ แล้วเน้นเส้นให้มีความคมชัดมากขึ้นนะ ส่วนไฟหน้าก็ปรับให้แคบลงนะ พร้อมใส่ Daytime Running Light ไปด้วยนะ เพื่อให้ความขับขี่ที่ปลอดภัยและดุดันมากกว่าเดิม ส่วนดีไซน์ภายในรถนะ ภาพรวมก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือไฟท้ายที่ใช้ดีไซน์ตัว C นะ และเปลี่ยนเป็นแบบชิ้นเดียวฝังกับประตูฝาท้ายนะผมที่ใส่ตัวอักษร TESLA Tesla แทนโลโก้แบบปกติ นอกจากนั้นในบางรุ่นย่อยนะ ก็ยังสามารถเปลี่ยนลวดลายของล้อได้อีกด้วย ดีไซน์ภายในรถจะเปลี่ยนให้ดูมีความเรียบร้อยเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็บนคอนโซลแต่ก่อนที่เป็นลายไม้ก็เปลี่ยนเป็นลายที่ดูโมเดิร์นขึ้นนะครับผมพร้อมเพิ่มไฟ LED รอบคัน ส่วนทางด้านพวงมาลัยก็เปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะ โดยจะตัดก้านไฟเลี้ยวและเกียร์ออก โดยจะใช้การควบคุมทั้งหมดเนี่ยผ่านปุ่มกดบนพวงมาลัยเพียงอย่างเดียวนะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยเขาก็ยังมีหน้าจอขนาดเท่าเดิมนะผมคือขนาด 15 นิ้ว แต่จะมีความสว่างมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม นอกจากนั้นนะเขาก็ยังใช้กระจกแบบฉนวนแบบใหม่ ที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้ถึง 30%นะผมหากเทียบกับรุ่นก่อน และที่เด็ดอีกหนึ่งอย่างในรุ่น Minor Change นะ เขาจะเปลี่ยนช่วงล่างนะผมให้มีความนุ่มนวลขึ้นนะ ด้วยชุดโช้คแล้วก็ชุดสปริงโช้คใหม่นะครับผม และสุดท้ายนะ Tesla Model 3 โฉมใหม่เนี่ยจะมีระยะทางการขับขี่ที่ไกลขึ้นกว่าเดิมกว่า 8%นะครับผม ในขณะที่สเปคมอเตอร์และแบตเตอรี่เนี่ยยังเป็นสเปคเดิมนะผม เพราะว่าเขามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายนอกให้ต้านลมน้อยลงนะผมตามหลักอากาศพลศาสตร์ Aerodynamic โดยในรุ่น Standard Range นะจะขับได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะผม เป็นระยะ 554 กิโลเมตรนะจากเดิม 490 กิโลเมตร ส่วนในรุ่น Long Range จะขับได้ไกลขึ้นเป็น 678 กิโลเมตร Tesla Model 3 รุ่น Minor Change โฉมใหม่เนี้ยเริ่มวางขายแล้วนะในประเทศจีน แล้วก็ประเทศในยุโรป แล้วก็ตะวันออกกลางนะผม ซึ่งถ้าเทียบจากราคาอ้างอิงในจีนเนี่ยรุ่น Standard Range เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 259,900 หยวน หรือประมาณ 1,270,000 บาทนะผม ส่วน Model 3 Long Range ราคาอยู่ที่ 295,900 หยวน หรือเทียบเป็นราคาไทยอยู่ที่ 1,420,000 บาทนะครับผม ส่วนในประเทศอื่นๆนะครับผมรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตแล้วก็เปิดขายน่าจะประมาณในช่วงเดือนตุลาคมนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ทางหน้าเว็บไซต์ของ TeslaThailand นะเขาได้ปิดจองนะครับผม ปิดการสั่งซื้อของ Tesla Model 3 รุ่นปัจจุบันไปแล้วนะครับผม ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยประมาณเดือนกันยาตุลานี่แหละ เขาจะเปิดจองรุ่นใหม่นะครับผม เป็น Model 3 รุ่น Minor Change โฉมใหม่นะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครกำลังสนใจที่จะซื้อรถ Tesla อยู่แล้วบ้างนะครับผม อดใจรออีกนิดนึงนะครับผม ภายในเดือนตุลาคมนี้จะได้จองรุ่น Model 3 Minorchange กันแล้วนะครับผม และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรถยนต์ Model 3 รุ่นใหม่นี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ beartai.com ด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ